ค่ะคุณพ่อทองใบ
ครับ สวัสดีครับ
เฮ็ดหยังเนาะพ่อ
ว่าสิย่างเนื้อเฮ็ดน้ำตก ฝนตกตกจังซี่เฮ็ดน้ำตกก็สิถืกบรรยากาศมันดีแท้
เฮ็ดน้ำตก <laughs> ทั้งตกทั้งฮั่วติ
ตกทั้งฮั่ว สังกะสีก็ฮั่วใส่พร้อม เตาก็สิมอดเพราะเตา
เออ
มันฮั่ว
เดี๋ยวนี้กำลังย่างเนื้อแม่นบ่
เออ พระเอกบีมกำลังย่างเนื้ออยู่
เออ ไปเบิ่งพี่น้อง ไปเบิ่งย่างเนื้อ ไปเบิ่งน้ำตกพี่น้อง ทั้งตกทั้งฮั่วอีหลี <laughs> ว่าพี่น้อง ทั้งตกทั้งฮั่วย่างเนื้อไปพร้อมพี่น้อง ว่าย่อยปกปัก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  น้ำตกของจริงนะคะ น้ำตกของจริงค่ะ สวัสดีครับน้องบีม เฮ็ดหยังเนาะ
น้ำตก น้ำตก
น้ำตก น้ำตกหรือน้ำฮั่ว
แม่น บ่แม่นน้ำตก น้ำหยอด น้ำหยอด น้ำหยอด
น้ำหยอดพี่น้อง น้ำตกน้ำหยอด ย่างหมูไปพร้อม น้ำตก น้ำตก พี่น้อง น้ำตก ทั้งน้ำตก ทั้งน้ำหยอด ฝนกะตกแฮงพี่น้อง น้ำตกของจริงต้องบ้านแม่นางตองอูนะคะ น้ำตกของแท้ ฝนตกฝนย้อย <laughs> พี่น้อง น้ำตกของแท้ แซ่บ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  น้ำตกของแท้ น้ำตกของจริง ทั้งน้ำตกทั้งน้ำย้อย ทั้งตกทั้งลมพี่น้องเอ้ย ทั้งตกทั้งลม
ทั้งตกทั้งลมพี่น้อง เบิ่งตก ตกมาก มากม่วง
ทั้งตกทั้งลมพี่น้องเอ้ย สีสันน่าสดใส เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง น้ำตกลิ้นหมู น้ำตกลิ้นหมู น้ำตกของแท้ มีที่นี่ที่เดียวค่ะ ที่อื่นไม่มีค่ะ มีแต่บ้านแม่นางตองอูค่ะ น้ำตกของจริง พี่น้อง <laughs> ฝนตก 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 น้องขา เปียกมอดยอด เปียกมอดยอด <laughs> ถามเลย เปียกมอดยอด ไปซื้อแตงมาใส่น้ำตก หอมรวม ซื้อแตงกับหอมรวมมาใส่น้ำตกจ้า โอ้ย พี่น้อง ฝนตกแฮง เปียกมอดยอด เปียกมอดยอด ย่างไส้บัดนี้พี่น้อง ย่างไส้ ย่างไส้ร้อนๆ ร้อนๆ พี่น้อง พี่น้องเอ้ย น้ำย้อย พี่น้องได้ยินเสียงอึ่งบ่ค่ะ ได้ยินเสียงอึ่งฮ้องบ่ ฝนตกแฮงหลาย อึ่งฮ้องพี่น้อง ฝนตกแฮงคัก แม่นว่าแม่นฟ้าฮั่ว <laughs> น้ำตกใกล้สิแล้วไปน้ำตก ฮะ
อุ้ย เสียงอึ่งฮ้อง ก็มีอยากไปบ่ อึ่งฮ้อง
ฝนตกอยู่บ่
เสียงอึ่ง ฮ้องคักฮ้องแน่
กัดกระตุกใหญ่
โอ้ยอยู่หลังลุงเฮียนไว้บอกกันล่ะห้องเพิ่น
กันอย่างนั้น คนกินแต่ ลาบ ข้ากับมาเปลี่ยนเลย นั่นคือส่วนของข้า
อ่ะโอเคค่ะพี่น้องค่ะคุณพ่อทองใบกับน้องบีมแม่นางตองอู่เฮ็ดกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว กะเอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้ด้วยค่ะเด้ออย่าลืมกดติดตามด้วยค่ะกินข้าวกินน้ำก่อนเฮ็ดแนวกินเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะน้ำตกสูตรคุณพ่อทองใบโตอิหลีมีที่นี่ที่เดียวค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะคุณพ่อทองใบ
สวัสดีครับมาเด้อพี่น้องที่กินข้าวนำกันมา
มาเด้อค่ะพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ็ดอันฝนเท่าตกได้เฮ็ดน้ำตกมันดีตกให้บ่บัว
มาเลยมาเรื่องดีๆเปิดของน้ำตก
แล้วว่าแซ่บอยู่
น้ำตกค่ะพี่น้อง
แม่งดีตกให้บ้านฝนล้นเศร้าแล้ววันนี้
น้ำตกอันเซแตงอ่อนๆแซ่บๆจาง สวัสดีค่ะน้องบีม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องมาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันจ้าโอ้ย
มากินน้ำตก
<laughs> มากินน้ำตกกับแมงงูเหลือมเด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อมาค่ะ
เบิ้งเนี่ย เสียกับงูแดงใส่กัน
<laughs> มาค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้า
มา มา เก่งเว้ย ไอ้นี่ เก่งขึ้นมาใช่ปะ
มาหน่อยบ่ มาหน่อยมาหน่อย
เก่งขึ้นมาใช่ปะ
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวเด้อ เอาคุยเอาคุยเอาอะไร
โอ้จริงเลย โดนๆไม่ยังกิน
ผมบอกว่าอันนี้เพราะว่าจะก้อยปลาซิวปลาเดือดเลย
นะนะเนาะ
นี่แซ่บกว่า
เมนูสุดแซ่บ
จริง
มาเลยพี่น้องเด้อมาเลยจ้า
เดี๋ยวให้น้ำมันถือแมว
รถมาแล้วเขาเด้อ
ไม่ได้แปลกๆเลย
ผู้ใด
ไม่เด็ดหนา
ผู้ใด อ๋อเจอ
เดี๋ยวที่นั่งไม่กิน
ไป เด่นโมแบะ
มันก็เจียวดีขึ้น ได้กินยากแค่ละลิ้นนี่
นี่เจ็บ
ไปจี้เจียวดีโอ้ยปวดว่าพักกัน เอาไว้ท่านอย่างนี้ค่อยจับจูดออก
ตอง ตอง มาถึงเหรอ จิ้มหรือเปล่า
มันสัญญา
มันก่อนเยอะๆ
มีเปล่าไง
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ กินข้าวเลี้ยงน้ำกัน
คือเขามีไง มีไง
เฮ้ย ไปเอาหยังมาเขียนแม่ เฮ้ย ไปแม่
ไป
มาเด้อพี่น้อง นี่ยังมาทันได้เฮ็ดมาทันได้เขียนอยู่ กินปากกินใส่คำใหญ่
อยากอยู่อ่ะ
ๆ เอา
เรากินว่ะ
ไม่จับ
เขียนได้เลย
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
โอ้คุณเนี่ยน้ำตกนุ่มไหมเนี่ยรสชาติแซ่บ
เนี่ย อันนี้สูงๆ
กินที่อยู่ตัว เนี่ย มันต้อง รสสมๆเป็นจังซี่ล่ะไม่แซ่บ น้ำตกนี่รสนี่แซ่บ
ไม่หมูเป็นสมัย มันก็พอดีพอดีแหละ
กินแซ่บๆเดี๋ยวนอนให้เฮา
อืม เดี๋ยวช่วยช่วยอย่าฝนตก
เดี๋ยวมันจะรับลงมา
เตะเข้าป่าโลดทะลุ่ม
<laughs> หน้าประเด็น
ก่อนน่ะ
อืม สวมไม่ได้หรอก
หน้าส่วนมีหนังทาง น่าตัวเล็กหลาย
ก็สวมไม่ได้หรอกเพราะว่ามันไหลลงไปบ่ทัน
มันหนักเครื่องเสียงเสียงเนาะคือเสียตี โบ
อืม
ไม่ได้ตี
กินกินกิน คือเขามีไง
เน็ต
โอ้ยเจ็บใจ เขาไม่ได้ย่านหรอกภาษาเผ็ด
เอามันตักน้ำมากิน แล้วก็น้ำตักน้ำ โอ้ออกใต้อึ้งหมดเลย ฝนตกแห้ง ไม่ยังมันเอียง
มีคนไปเตะอึงหลายหลาย
ฝนตกแห้งนะ
ไปเตะ
แต่เบิ่งมันจะมาหน้าบ้านเฮาเปียง ดอดไฟดอดให้หมดตัวอืม
ไฟเนี่ย
ก็แม่ว่าน้องเขียนใส่น้ำแข็ง
นมเอียง
น้ำข้น
คุยให้ที่เนี่ย แต่สภาพ
มาเด้อครับพี่น้องกินข้าว กินเสร็จเรียบร้อยแล้ว
บริษัทเกี่ยวน้ำมันหยัง หอมเลยมันพอดี เรื่องตัวเป็นสิ่งนำเกี่ยวน้ำใจ
อืม
โอ้ยดี
เอา อิ่มแล้วพี่น้อง
ไอ้เสื้อถอย
กิน
อิ่ม
ใช้ไว้ใช่
แซ่บก็กิน
เรากินทุกละกิน
อืม กินคำใหญ่
กินเป็นตามอื่น กินเป็นตามอื่นเลย มันบ่ค่อยกิน พ่อจะเป็นบ้าอื่นมันหื้อจน
ๆอืม ถึงจะไปเอาอันนั้นมาให้ เดี๋ยวไปส่งพยาบาล
เห็นบอก
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ทีนี้ ทำไง รถผมเอง ดูหลงนี่มันก็จะได้กินกันด้วยสมัยตะกี้ มันเขาลอยเอาบนรุ่น มันรู้สึกว่าหนัง
บ่เลียมาหัวปี
บ่หลี นี่ลอยไปกินตัวลิ้นมัน ที่ได้กิน
มาเด้อพี่น้อง น้ำตกหมูลิ้นย่าง
ขนาดพระญี่ปุ่นแห้งนี่คันว่าเขาจะใช้ชื่อพระญี่ปุ่นแห้งนี่เหนียวเนาะพี่ นี่แหละ แล้วจำว่าได้เกี่ยวแล้วว่ามี5 ขีดเป็น5 ขีดตัวเราหรืออื่นอื่นอื่นตัว
โอ้ อื่นเอาอย่ามาทันหมู่พร้อม
เราท่านหมู่ เจ้าร้อยพระญี่ปุ่นแห้งหรือเขาเอิ้นพระญี่ปุ่นแห้งพระญี่ปุ่นแห้งเนี่ยมันพระใหญ่เนี่ย นี่ก็มาแล้ว
เธอเอาเข้ามาแล้ว
เจ็บรถไหม
แล้วถือว่าพระญี่ปุ่นแห้ง นั่นเจ๊
เหตุการณ์มันขึ้นมาแล้ว
ไปกลับบ้านมาแล้วครับ
อุ้ย
ว่างอยู่บ่เนี่ย
เหลืออยู่10เหลืออยู่3หน้า
ให้ปูกินข้าวแล้วก่อนก็เอามาให้เพิ่นเขียนให้
เฮ็ดไปแล้ว11หน้า เหลืออยู่3หน้าบ๊ายบายเออเอาดิชันนารีมายืมนะ
นายคงคาศรีอุธรรมอายุ60 ปีนายท่องใบอายุ36อันเดียว
อายุ60ก็ตายอายุ35 36
นายทองใบอายุ36นะ
แต่หลังยังคนมาเฒ่า
ก็มีอายุ60 ปีพ่ออันนี้มันคืออย่าง
เออ
ตอบคำถามนี้ต่อไปศาสนาสามารถช่วยพัฒนาประเทศไทยประเทศชาติ ได้อย่างไร
เขาถามน้ำตึง
เหลืออยู่เนี่ยแหละตรงนี้แหละ
เขาก็ให้ ปฏิบัติธรรมโดยชอบด้วย
เอากินข้าวอิ่มก่อนก็ไปเป็นคุณครู
ปฏิบัติธรรมแต่ว่า
ปฏิบัติธรรมโดยชอบ
ปฏิบัติธรรมโดยชอบ
เนี่ย คือ
โดยชอบคือ อะไรเนาะ
พระพุทธศาสนา
พระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนา แล้วก็
สอนให้
สอนให้
ทุกคน ได้รู้ว่า บาปบุญ เอา ตัวบอเธออาจตัวบอคือเขาระบาป
ว่าอาบะ
เออ มันสะกดอีกคนนึง
อยู่ป.5แล้วเขียนบาปไปเป็นบ้าง
ก็เรียกว่า หรือมันเป็นปอฝาพ่อ
เออกับ ปออาปอละบาป
อันนี้ก็ปากพวก
บาปก็บอละบอ
บาบุญแล้วอะ
บาปบุญคุณโทษ
คุณโทษ
ที่ทุกคน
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 ที่ ทุกคน
ได้
ได้
ยึดเหนี่ยว
ยึดเหนี่ยว
โอเคนะคะพี่น้อง กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่นั่งตองอูกับคุณพ่อทองใบ กับน้องบีม
เหนี่ยวอะไรดี
กับครอบครัวสุผู้สุคนขอลาไปก่อน
จิตใจ จิตใจ
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้ด้วยค่ะพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามแม่นางตองอูด้วยค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณมากๆขอขอบคุณค่ะ
ไป
ลาไปแล้วค่ะพี่น้องคุณพ่อทองใบไปแล้วค่ะ
ครับสวัสดีครับกินข้าวอิ่มพอดีไหม
ไปแล้วค่ะพี่น้อง
มาเป็นคุณครู
ไปแล้วค่ะพี่น้องบัดนี้บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นผู้ร้าน
นอนหลับฝันดี สวัสดีค่ะ พี่น้อง บ๊ายบายค่ะ